ก็ มีเพิ่งกลับมาจากข้างนอก ก็จะมีเด็กงอนอยู่หนึ่งอัตรา ใครก็ไม่รู้เนี่ย ใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ ดูดูดูงอนเด็กงอนนี่ เด็กงอนนี่ เด็กงอนนี่หนึ่งอัตรา มาโอหน่อย มาแม่โอโอ๊ย งอนอะไรก็มีไปทำธุระมีเอารถไปเช็คสภาพ เข้าใจไหม มีเอารถไปเข้าศูนย์ไปตรวจเช็คสภาพอ่ะ เพราะมันไปหลายชั่วโมงอ่ะ ห่างไม่ได้ไง เพราะมันต้องไปหลายชั่วโมง เพราะมันมีคิวอ่ะ แมวไม่เข้าใจหรอกเนี่ย ก็ขอจับหน่อย ก็เพิ่งกลับมาก็เข้าใจ มันจะงอนอะไรนักหนาดู ไม่เอา ไม่เอา หันมาคุยกัน ไม่เอาหันมาคุยกัน เร็วๆ หันมาคุยกัน ไม่ทำอย่างนี้ หันมาคุยดีๆ หันมาคุยดีๆ จะไม่ทำอย่างนี้ ไม่ทำอย่างนี้ หันมาคุยดีๆ หันมาคุยดีๆ เร็ว จะนอนท่านี้เลยเหรอ งอนมีนอนท่านี้เลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ งั้นมีจับปุ่ม หายงอนแล้วนะ อุ๊ย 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 ยังงอนอยู่ค่ะ ไม่ให้จับ ไม่ให้จับเลย ขอจับหน่อยนิดนึง ขอจับมือ โอ้ย ขอจับมือข้างนี้ก็ได้นะ เนี่ยขอจับมือ ขอจับมือข้างนี้ อ๋อ นิดนึง มีขอโทษ ก็มีไปรอคิวอยู่อ่ะ ก็มันเยอะ ก็มันมีหลายคิว ไม่ใช่มีเฉพาะรถมีรถเดียว เข้าใจไหม นี่ มาขอนิดนึง นิดนึง จับดีกันมา มา มีโอมา ดีเหรอ ง้อก็ไม่คืนดีเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ มา โอ้โห โอ้โห ขอนิดนึง ขอนิดนึง โอ้โห ขอจับคืนดีคืนดี โอ้โห ได้แล้วใช่ไหม ขอจับคืนดี โอ้โห ใครจะไม่รักหมูอ้วน ก็อยากกลับมาเร็วๆใจจะขาด แต่เขาทำไม่เสร็จสักที มันต้องรอคิว คิวนี้เป็นคิวสุดท้ายอ่ะ มันก็ต้องช้าอย่างเงี้ยแหละ เข้าใจไหมอ่ะ ฮะ เข้าใจไหมอ่ะ ดูหน้าสิ มีได้คิวสุดท้ายอ่ะ มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละ ก็เพิ่งโทรเข้าไปวันนี้อ่ะ มีไม่ได้โทรล่วงหน้า มีขอโทษ มีขอโทษเนาะ มีขอโทษเนาะ ดีแล้ว อุ้ย อุ้ย <laughs> เอา ก็มีก็นึกว่าดีกันแล้วอ่ะ ยังไม่ดีอีกเหรอ ยังไม่หายงอนอีกเหรอ เอาใหม่ โอ้ย ขอนิดนึง โอ้ย มาโอ้ มาโอ้ มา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 โอ้ มามาเร็วๆมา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 เร็วๆมา มีเอาหนมให้กินเอาปะล่ะฮะ มีเอาหนมให้กินเอาไหมโอ้ไม่เอาโอ้ งอน